I was busy thinking.
สวัสดีครับ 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 ขอต้อนรับสู่ Fantasy Premier League นะครับ วันนี้มาบทสรุป week หกกันหน่อยนะครับ week หกจบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาสรุปผลทุกคู่กันหน่อยนะครับ อ่ะ สรุปผลหน่อยนะ นี่ครับผล เอเวอร์ตันเสมอลิเวอร์พูล ศูนย์ศูนย์ เบรนท์ฟอร์ดนะครับ ชนะลีด ห้าสอง เชลซีชนะเวสต์แฮม สองหนึ่ง นะฮะ นิวเสมอพาเลซ ศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ฟอเรสต์แพ้บอร์นมัธ สองต่อสาม นะครับ สเปอร์ชนะฟูลแลม สองหนึ่ง นะฮะ แล้วก็วูลแฮมป์ตันชนะเซาท์แฮมป์ตัน หนึ่งศูนย์ วิลล่าเสมอแมนซิตี้ หนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็วันอาทิตย์ไบรตันเนี่ยยำเลสเตอร์ ห้าสอง ครับ โอ้ มี ห้าสอง สองคู่เลยเนาะ อาทิตย์นี้ แล้วก็แมนยูครับ ชนะอาร์เซนอล สามหนึ่ง โอ้ สุดยอด อ่ะ มาดูบทสรุป อ่ะ ผมได้ ห้าสิบสอง แต้ม week นี้โคตร โคตรน้อยเลย <laughs> มาดูบทสรุปกันหน่อยนะครับ สำหรับ week ที่ หก นะครับ อ่ะ ขอแปลเป็นไทยก่อน นี่ คะแนนสูงสุด หนึ่งร้อย นะครับ สิบแปด อ่ะ แอบไปส่องของเขาหน่อยดิ เขาใช้ใครบ้างเนี่ย คุณมาชิซิโอเลยเนี่ย ใช้นิกโป๊ป ตัวนี้คะแนนน้อยนะเทน คูคูเรย่า อาทิเปียคะแนนเยอะ อ่า แม็กอลิเตอร์นะครับ แรดฟอร์ด อ่ะ แรดฟอร์ดมันเป็นกองกลางเหรอวะ เออ ใช้แรดฟอร์ดซะก็ดี อ๋อ เขาใช้ตัวนี้ครับ เขาใช้คิดคะแนนทั้งหมดนะครับ เขาใช้ตัวช่วยนะครับ ซาฮา คูลูเชสกี้ โทนี่ โอ้โห ใช้โทนี่ด้วยอ่ะ ว่าไปแล้วนะครับ เชซุส ฮาลันนะครับ มีพิกฟอร์ด แอนโทนี โอ้ โคตรเก่งเลยว่ะคนเนี้ย <laughs> สุดยอดเลยนะครับ อ่ะ กลับมา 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 แล้วก็ เอ่อ แต้มเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้า ครับ อ่ะ โอเค เรา ห้าสิบ กว่าก็อยู่ที่กลางๆนะครับ แล้วก็ ฮาลันครับ กัปตันทีมมากที่สุดนะครับ โอนมากที่สุดคือใครอ่ะ เดี๋ยว อ๋อ <laughs> ปาเกาโกด เออ ผมก็ใช้เหมือนกันนะครับ โกดได้ประมาณ สี่ห้า คะแนนนี่แหละ นะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ต่อทีมยอดเยี่ยมครับ ทีมยอดเยี่ยม จะกดให้ดู หนึ่งร้อยสามสิบห้า แต้มอะ ทีมยอดเยี่ยมนะครับ แรดฟอร์ด สิบแปด แต้มนะครับ มีโป๊ป โกเมส ชีเวล นะฮะ คอลลิน นะครับ แรดฟอร์ด อลิสเตอร์ ทอสซา เอ่อ โพเดน นะครับ โทนี่ โซเลนกี้โอ้โซเลนกี้นะครับแล้วก็ดาก้า สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยนะฮะทีมแม่งโคตรโหดนะครับ อ่าทีนี้มาดู รายละเอียดกันต่อนะครับ อ่าก็นี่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 กดเข้าไปดูกันถึงเวลาขายซาร่า สิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญพูดอ้าว จะให้ขายซาร่าซะแล้วคืออะไรวะ แปลสิ คณะลูกเสือหารือ แปลเป็นไทยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สามนัดไม่ค่อยดีครับผู้เชี่ยวชาญบอกว่าเอ่อ ไม่ได้คือระดับคะแนนที่เขาควรจะอยู่อ๋อประมาณว่าผลงานต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ อ่ะกูรูเขาบอกว่าประมาณนี้แหละครับ อันนี้มีโพลครับเก็บเขาไว้ขายเขา ซื้อเขาหรือว่าอยู่โดยไม่มีเขานะครับ เดี๋ยวขอแปลกลับมาสิเขาโหวตอะไรกัน เออยังไม่ได้โหวตไงเพิ่งเปิดโหวตนะครับ อ่ะโอเคกลับไป ผมว่าเก็บไว้ดีแล้วซาร่าหรือแม่ก็ยิงนะครับแล้วก็ นักเตะนะครับยอดเยี่ยมวีคนี้ก็จะมีแรดฟอร์ด ทิปเปียโทนี่ แอนโทนีนะครับ แอนโทนีมาถึงแม่ก็ยิงเลยนะครับ แล้วก็อ่า พันเกาโกสนะครับ อ่าส่วนที่คนที่ถูกเทรดไปนะครับ คนที่นักเตะยอดยอดแย่จะยอดแย่ป่ะนักเตะที่ฟอร์มไม่ค่อยดีครับยอดฟอร์มไม่ค่อยดี ก็จะมีโรดิโก้ซาร่าเปริซิตเมนดี้เทรนครับลิเวอร์พูลทั้งนั้นเลย ส่วน Man of the Match นะครับผู้เล่นยอดเยี่ยมก็เป็นแรชฟอร์ดครับสิบแปดแต้มตอนแรกเป็นโทนี่นะสิบเจ็ด แรชฟอร์ดแซงแล้วครับสิบแปดนะครับ อ่ะหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วส่วนนักเตะเจ็บก็ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ นี่นี่ ประมาณนี้ลองดูนะ มันเปลี่ยนภาษาไทยกลับมายังไงวะเนี่ย นะครับมี อันนี้เงินสดนี่ใครวะเนี่ยวอลเกอร์ฟันเดอร์เบกนะครับเจ็บอ่ะพวกนี้ลงไม่ได้นะไม่ต้องใช้นะครับ อ่ะแล้วก็มาแจมลีกกันหน่อยครับวิธีแจมลีกนะครับก็ไปที่ ลีกนะครับ แล้วก็ไปที่ขั้นบนนะครับ อ่าแล้วก็เข้าร่วมลีกตรงนี้ครับ แล้วก็เข้าร่วมตรงนี้อีกทีครับแล้วก็พิมพ์เลยครับ พี เอ็น สาม เจ เอ็น แซด ครับเข้ามาแจมกับผมหน่อยนะ นี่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 นะครับ โอเค แล้วก็มาเจอกันในลีกนะครับเดี๋ยวมานักเตะแนะนำเป็นกัปตันทีมก็รออีก สองสาม วันนะครับโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับฝากไว้ด้วยครับช่วงไม่เลือกงานไม่ยากจนนะครับใครจะสนับสนุนแล้วก็ support ช่องของเรานะครับทำได้แค่ กดลิงก์ Affiliate ที่ผมแปะไว้ให้นะครับตาม ลิงก์นะครับตาม description นะครับหรือว่าตามคอมเมนต์นะครับอ่าเนี่ย ตามคอมเมนต์ก็ได้นะครับแล้วก็ จะมีที่ผมแปะไว้ก็จะมีหลายหมวดหมู่นะครับใครอยากซื้อของอยู่แล้วก็คลิกผ่านลิงก์ผมก็จะได้ค่าขนมนะครับมีทั้งบ้านนะครับหมวดบ้านหมวดบัตรเครดิตนะครับ หมวดอุปกรณ์กีฬาช้อปปิ้งออนไลน์นะครับประกันหนังสือมีหมดนะครับเพื่อนๆลองกดเข้าไปสั่งซื้อสินค้านะครับอย่างอันนี้เดี๋ยว จะแนะนำเป็นกรุงศรีแพลทินัมแล้วกันนะครับใครอยากทำบัตรเครดิตนะครับกดเข้าไปนะฮะ ก็จะเด้งมาหน้าข้อมูลนะครับสมัครตอนนี้ได้กระเป๋าด้วยนะเดี๋ยวผมจะสมัครแล้วก็เอากระเป๋าลองมาอวดกันนะครับนี่ก็กรอกชื่อนามสกุลเบอร์โทรอีเมลรายได้ครับรายได้ก็ หมื่นห้าพัน พอนะครับจังหวัด แล้วก็สะดวกติดต่อวันไหนก็บอกเขาด้วยเออนี่ดีจังมีติดต่อกลับวันไหนด้วยนะครับแล้วก็ รหัสยืนยันตรงนี้ใส่เข้าไปแล้วก็กดสมัครนะครับแล้วก็อย่าลืมอ่านรายละเอียดก่อนนะครับ เขามีโปรโมชั่นอะไรตอนนี้นะครับ มีเงื่อนไขอะไรนะฮะหลักเกณฑ์นะครับลองอ่านดูก่อนนะครับถ้า โอเคกับเขานะครับก็กดเข้าไปสมัครได้เลยนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับแล้วก็คุยรายละเอียดกันแล้วก็ลองยื่นดูนะครับได้ไม่ได้เดี๋ยวเขาแจ้งอีกทีนะครับ ก็จะได้เอาบัตรเครดิตไปรูดนะครับถ้าไม่รูดก็เอาแค่กระเป๋าก็ได้นะจ๊ะโอเคไปเลยครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ